วันนี้ผมจะพาพวกเรา มาดูผลกระทบนะครับที่เกิดจากสภาพของ น้ำที่เป็นสนิมนะครับ ซึ่ง ผลเสียมันก็จะค่อนข้างเยอะหน่อย ซึ่ง อันเนี้ยผมก็จะเอามาให้พวกเราดูนะครับว่า น้ำที่เป็นสนิมที่ดูดมาจาก คลองหรือจากบ่ออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นคราบสนิมแดงๆเนี่ยนะครับ ซึ่งมันส่งผลทำให้ต้นเนี่ยมีความผลกระทบมากในเรื่องของการกินอาหาร เพราะว่าตัวนี้มันจะไป กดแร่ธาตุบางชนิดนะครับ ที่ทำให้ผลกระทบกับต้นไม้ต้นพืชที่อยู่ในสวนนะครับ ซึ่งวันนี้ผมก็ จะให้ดูนะครับว่าเนี่ยอย่างต้นเงาะต้นทุเรียน ต้น มะพร้าวต้นมะม่วงอย่างเงี้ยครับมีผลกระทบหมดเลย ดูที่โคนก็รู้ครับสีแดงไปหมดเลยครับ ทีนี้ผมก็จะทำการแก้ไขปรับปรุงใหม่ด้วยการ เปลี่ยนการใช้น้ำนะครับ จากบ่อ ที่เป็น บ่อเดิมมาเป็นบ่อที่ไม่มีสนิมนะครับ ทีนี้ ก็จะเอามาให้พวกเราดูนะครับว่าเนี่ยครับ อันนี้คือผลหลังจากที่เรามีการปรับปรุงน้ำไปแล้วนะครับ เปลี่ยนบ่อใหม่แล้วทำให้นี่คือสภาพเดิมที่เป็นอยู่ แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือนี่ครับใบใหม่ เริ่มใหม่นะครับ ที่มีการเปลี่ยนระบบอย่างต้นเงาะต้นนี้ครับ ก็ถูกเปลี่ยนมาใช้น้ำตัวใหม่แล้วครับ ดูต้นอื่นด้วย เนี่ย อย่างตอนนี้คือ ใส่ขี้วัวหมดเลยทั้งแปลง แล้วดูครับ อย่างเงี้ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือนี่ครับ มันมีการเปลี่ยนแปลงมันเกิดขึ้นใหม่ ยอดขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่งอันเนี้ยอาจจะต้องมาแต่งกิ่งใหม่ด้วย เพื่อที่จะให้เขาได้มีการแทงยอดนะครับ แต่ดูแล้วมันก็เริ่มจะฟื้นตัว ขึ้นมาใหม่อย่างนี่คือ อันเนี้ยอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เริ่มมีการเดินของระบบรากนะครับ อย่างต้น มะพร้าว ก็เริ่มจะฟื้นตัวขึ้นนะครับ อันอื่นด้วยมะม่วงอย่างนี้ก็เริ่มเปลี่ยนขึ้น โดยหลักๆเนี่ย เงาะเนี่ยจะโดนมากที่สุด และทีนี้พอทางเราให้มีการปรับการใช้น้ำใหม่ แล้วก็มีการพรวนดินเนี่ยครับ นี่เห็นไหมระบบ ระบบรากมันเดินขึ้นมาเนี่ยครับ เกิดยอดขึ้นมาใหม่ ก็ดีขึ้นเยอะ ไปดูต้น ทุเรียน เนี่ย อันนี้เริ่มเขียวขจีขึ้นกว่าเดิม ซึ่งอันเดิมเป็นอย่างนี้ เนี่ยเดิมก็เป็นแบบนี้ เนี่ยต้นนี้ก็เหมือนกัน เริ่มมีการแทงยอดขึ้นมาใหม่มากขึ้นครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปดูต้นทุเรียนกัน อันนี้มะยงชิดนะครับ ก็เปลี่ยนจากเดิมเนี่ยครับ เริ่มมีตายอด เริ่มมีอย่างนี้เกิดขึ้น ซึ่งเดิมทีมันเป็นแบบนี้เลย เรียบร้อยร่วงไป นี่ก็คือเอาขี้วัวมาใส่ แล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่ให้กลายเป็นน้ำที่ไม่ใช่เป็นแบบสนิมแล้วครับ เนี่ยอย่างต้นทุเรียนเนี่ยนะครับ สภาพของน้ำเดิมที่เป็นแดงๆข้างล่างเนี่ยครับ ตอนนี้ก็หยุดแล้วก็เปลี่ยนน้ำใหม่ ดูใบก็เริ่มยอดเดินทุกอย่างขึ้น ไม่เหมือนตอนแรกที่มีปัญหานะครับ อย่างต้นมะม่วง เนี่ยมะม่วงต้นนี้นะครับ เดิมทีก็คือใบจะเป็นแบบนี้ นี่คือใบเก่า แล้วนี่ก็คือใบใหม่ ซึ่งมันแสดงให้เรารู้เลยว่าน้ำเนี่ยมีผลกระทบกับการกินการใช้อาหารของเขาค่อนข้างเยอะ แล้วก็การพรวนดินก็มีส่วน เนี่ยครับ การพรวนดินด้วย การได้กินน้ำที่สะอาดด้วย เขาก็จะมีการเดินระบบรากที่ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ทำให้สามารถที่จะติดดอกออกผลได้เลย อย่างอันนี้ดูครับ เริ่มมีตาดอก อันนี้มะม่วงนะครับ มะม่วงสามฤดู เห็นไหมครับ พอเราปรับปรุงใหม่ เปลี่ยนแปลงใหม่ อะไรมันก็จะดีขึ้นนะครับ มันก็ต้องรู้ด้วยว่าน้ำที่เราใช้เป็นน้ำแบบไหนนะครับ เพราะฉะนั้นผลกระทบที่เราเคยเจอเราก็ต้องสังเกตด้วย ซึ่งตอนนี้เราเปลี่ยนจากน้ำที่เป็นสระที่มันสกปรกก็มาเป็นสระแบบนี้ครับ ที่ไม่มีแพลงก์ตอนไม่มีอะไรที่เป็นคราบแดงๆที่เราเห็นกันในน้ำ อันนี้ก็คือสะอาดขึ้น ทำหัวใหม่ครับ แล้วก็เปลี่ยนระบบใหม่